ช่วยด้วยมันง่วงเกิน ช่วยดูด้วย มันไปเอา energy จากไหนมา ใครป้อนข้าวอะไรมาแล้ว บ้านหนู พ่อบอกให้มาเอาของฟรีตะกะตะกามอร่อยมากนะคะ คนนี้เขากำลังอยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยเปรี้ยวไปนู้นได้ไงวะ ช่วยด้วยค่ะ ไปแล้วช่วยด้วย โอ้ย ครูบาช่วยหนูด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็น D1 นะคะ ก็คือ 1 วันก่อนที่เราจะไปรับน้องขึ้นดอยกัน ก็ตอนนี้เป็นเวลา 5:55 นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะเตรียมของเพื่อไปร่วมกิจกรรมพรุ่งนี้เนาะคือเราจะบอกว่าก่อนหน้านี้นะคะ ทางมช.เนี่ยเขาจะมี Google Form คณะทางสโมสรนักศึกษาของแต่ละคณะเขาจะส่งมาให้ เราก็ต้องไปกรอกข้อมูลใช่ไหมแล้วเราก็กรอกไปว่าเรามีโรคประจำตัวนะคะเขาก็เลยส่งอีเมลมาให้เราเพื่อที่เราอ่ะจะต้องไปรับการตรวจสุขภาพให้คุณหมอยืนยันว่าเราสามารถขึ้นดอยได้นะคะ ซึ่งขั้นตอนเนี้ยเราไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอไว้เราถ่ายเพียงแค่เป็นรูปเนาะเดี๋ยวเราจะเล่า process ให้ฟังแล้วกันเผื่อรุ่นน้องปีหน้าๆเข้ามาดูอะไรแบบนี้เนาะก็คือ
คือถ้าเสียงเครื่องบินมันเข้าเนี่ยขออภัยนะคะ
เราจะต้องกรอกข้อมูลผ่าน Google Form ของสโมคณะหรือว่าสมช.เขาส่งมาให้ใดๆนั่นนะคะในส่วนนี้คือเราคิดว่ามันจำเป็นนะ อย่างน้อยๆเนี่ยทางสโมสรนักศึกษาเขาจะได้มีข้อมูลการแพ้อาหารการแพ้ยาใดๆของเราไว้นะคะข้อมูลที่เรากรอกไปอ่ะมันแบบ เขาเรียกว่าไงวะไม่ได้แบบ อยู่ในขั้นวิกฤต <laughs> วิกฤตเหรอ emergency เหรอ มันเหมือนแบบถ้ามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบเขา worry มากๆ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่สโมนักศึกษาเขาคิดว่า มันน่าจะต้องให้แพทย์วินิจฉัย หรือว่าให้แพทย์แบบเป็นคนตัดสินใจว่าเราสามารถเข้าร่วมได้ไหมนะ มันก็จะมีเมลจากทางมหาลัยมานะคะ ซึ่งเมลก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นให้เนาะ ก็เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องไปตรวจสุขภาพเพื่อให้แพทย์ยืนยันว่าเข้าร่วมกิจกรรมรับน้องได้นะ มันไม่ใช่ว่าแบบเราจะละเลยได้นะทุกคนเขาแบบมีการให้สแกนQR code จริงจังว่าเราแบบไปเข้ารับการตรวจสุขภาพแบบจริงจังนะอะไรเงี้ย มันมีการเก็บข้อมูลจริงคนอย่าเมินเฉยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่ได้ส่งมาทางเมลนะ ทุกคนต้องล็อกอิน เมล Outlook นะคะ แอปหน้าตาประมาณนี้เนาะ เหมือนเมลของมหาลัยมันจะเป็น Outlook เนาะ ก็ประมาณนั้นนะคะ พอเราได้รับเมลเสร็จเราก็ไปที่คลินิกไผ่ล้อมนะคะ คือเขาบอกไว้อยู่แล้วว่าเราสามารถไปตรวจสุขภาพที่ไหนได้ แล้วทีนี้เราก็ไปยื่นเอกสารให้กับพนักงานที่เขาเป็น receptor ทุกคน หรือว่าไปถามพี่ที่เป็น information ก็ได้ว่าแบบ มาตรวจสุขภาพนี่นะคะ ตรวจทางไหน เดี๋ยวเขาก็จะแบบพาเราไป รับบัตรคิว รับบัตรคิวเสร็จวัดส่วนสูง ชั่งน้ำหนัก ตรวจอุณหภูมิ แล้วก็วัดความดันเนาะ ก็จะพาเราไปสู่ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนการซักประวัติ ซักประวัตินี้เขาก็จะถามคร่าวๆว่าเป็นอะไรมาจากไหน แล้วก็ยื่นตัวเมลให้พี่พยาบาลที่เขาแบบเป็นที่คนซักประวัติเราอะดูอีกครั้งหนึ่ง เขาก็จะได้เขียนโน้ตไปให้คุณหมอในขั้นตอนถัดไปนะคะ ซักประวัติเสร็จก็เข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 ก็คือรอ เข้าพบแพทย์ ซึ่งในขั้นตอนนี้นี่คือนอกเรื่องนี้หน่อยนะ คือด้วยความที่เราแบบมีประวัติการรักษาแบบฉีดยาใดๆที่มันเยอะแล้วก็รุนแรงมากๆมาก่อน หมอคือซักประวัติเราละเอียดแบบละเอียดแบบละเอียดมากๆ แล้วเขาก็ถามย้ำซ้ำๆว่า เออ มันมีอยู่ไหมครับ มันอาการมันมีอยู่ไหม เรากลัวมากว่าเขาจะไม่อนุมัติให้เราแบบเข้าร่วมขึ้นดอยแต่เราขอให้หนูขึ้นเถอะ เพราะว่าหนูอยากรับน้องขึ้นดอยจริงๆ เข้าใจไหม เพราะหนูเตรียมตัวมาค่อนข้างนานแม่หนูเนี่ยให้หนูเตรียมตัวตั้งแต่ม.5 เลย เราเล่นคือจริงๆแม่ไม่ได้ให้เตรียมตัวตั้งแต่ม.5 หรอก เพียงแต่ว่าตอนนั้นอะมันเป็นช่วงที่เราแบบต้านทานในร่างกายเรามันต่ำ พอภูมิมันต่ำเสร็จเราเป็นผื่นลมพิษ เป็นโรคประจำตัวของเราใช่ไหมคะ ภูมิแพ้และผื่นลมพิษเนาะ ก็คือแบบผื่นขึ้นหนักมาก หนักจริงๆ จนถึงขั้นที่แบบเข้าโรงพยาบาล ก็ไปฉีดยาภายในอาทิตย์นั้น แล้วผ่านไปสักพักดันติดโควิด คือเราติดโควิดเฟสสุดท้ายอะทุกคนแบบติดโควิดตอนที่เขาหายกันหมดแล้วอะเลยบอกว่ามันภูมิต่ำนะ แม่ก็เลยแบบให้ไปออกกำลังกาย ก็คือเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่แบบตอนนั้นมา แล้วแม่ก็บอกว่าเตรียมตัวไว้เลย เดี๋ยวถ้าติดมช.แล้วก็ยังไงก็ได้ขึ้นแน่นอนดอยอะก็เตรียมตัวไว้ <laughs> ฝึกวิ่งไว้ นั่นแหละ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าหมอไม่ให้หนูขึ้นเนี่ย ที่หนูฝึกมา 2-3 ปีเนี่ยมันจะเสียเปล่านะคะหมอ แล้วถ้าคุณหมอเขาอนุมัติเสร็จเขาจะออกใบรับรองแพทย์ แล้วก็ในกรณีที่มันมีปัจจัยอะไรที่มัน trigger ให้อาการหรือว่าแบบโรคประจำตัวของเรามันเกิดขึ้นได้อีกเนี่ย คุณหมอเขาก็จะจ่ายยามาให้ ซึ่งยาที่เราได้คือยาฟอร์มาลีน ไม่ใช่ฟอร์มาลีน อะดรีนาลีน ที่เป็นยาที่แบบฉีดต้นขาทุกคน เหมือนมันคล้ายๆแบบ ยาที่เขาไปสนามรบอะเวลาแบบเขารบแล้วเขาแบบ โอ้ยมอร์ฟีนคล้ายๆมอร์ฟีน ใช่ ตอนแรกที่หมอบอกว่าหมอจะจ่ายอันนี้เราก็แบบ ต้องขนาดนั้นเลยค่ะหมอ แต่แบบก็เข้าใจแหละ เพราะว่าประวัติเรามันคือคนที่ฉีดยาแบบเป็นยาตัวรุนแรงอะไรมาก่อนไง ก็เข้าใจได้นะคะจบ process การตรวจสุขภาพนะคะ ต่อไปก็มาเข้าสู่ช่วงที่คณะให้ไปฝึกวิ่งฝึกบูม ฝึกอะไรต่างๆนะคะ แต่ก็ยังแบบเหมือนว่าเรื่องบูมเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะแบบ นัดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นวันที่ เราจะต้องเตรียมตัว อย่างจริงจัง เพราะเราจะต้องนอนภายใน3 ทุ่ม เพราะว่าคณะนัดเราตี 3:30เพื่อให้ไปถึงคณะแล้วก็ลงทะเบียนแล้วก็ซ้อมใดๆอีกหนึ่งรอบเนี่ยที่เราบอกคือ มันจะเป๊ะไปไหมแมทคอม ซึ่งเราบอกเลยว่าเขาแนะนำว่าให้เอากระเป๋าไปเพียงใบเล็กน้อยเล็กน้อยเท่านั้น แต่เราจะทำได้ไหมทุกคน เพราะเราเป็นอะไรนักแบกบ้าน เราอะมีกระเป๋าเป้อยู่2ใบ เรามีกระเป๋าอยู่2ใบ ที่เอามาจากบ้าน คือลืมไป ครั้งที่แล้วก็ไปแล้วก็ลืมว่าเดี๋ยวแม่งจะต้องขึ้นดอย แล้วก็เลยไม่ได้เอากระเป๋าใบที่ควรจะเป็นใบที่สมบุกสมบันมาด้วย แต่มันก็ขนาดเท่าๆกันปะทุกคนช่วยตอบเราที เพราะเราอยากเอาสีขาวขึ้นมา ใช่ ไม่เป็นไร สีขาวนั่นแหละ สิ่งที่ต้องมีคือ บัตรนักศึกษา บัตรประชาชนนี่แหละมีเงินด้วยอะเผื่อไม่มีเน็ตเราต้องใช้เงิน ถ้าเราคิดว่าแบบเราที่เป็น content creator ต้องพก นี่ค่ะ power bank เพราะเดี๋ยวถ้าแบตหมดเราจะไม่มีคลิปให้ทุกคนดู และด้วยความเป็นผื่นนะคะ ก็จะพก พัดลมไป แต่ว่าพัดลมยังไม่ได้ชาร์จแบตเลย ก็ต้องพกยาไป ยาเรามีครบหมดเลย อันนี้น่ารักมากภูมิใจนำเสนอ มียาพารา มียา กระเพาะเผื่อกินข้าวไม่ตรงเวลาใดๆ มียาแก้แพ้ ยาแก้แพ้แบบง่วง ยาแก้แพ้แบบไม่ง่วง แต่ก็คิดว่ายาแก้แพ้แบบไม่ง่วงนะคือช่วยอะไรเราไม่ได้หรอก เพราะอาการเรามันเกินจะเยียวยาไปแล้วนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ ไม้เขี่ยฟันนะทุกคน ลิปจำเป็นไหม ลิปจำเป็นไหมถามใจแกดู แต่คิดว่า น่าจะจำเป็นคนเราเราต้องสวย เนี่ยทุกคนมันจะเป็นยาอะดรีนาลีน คือมันจะเป็นเข็มฉีดยาแล้วเราก็ต้องปักจึกตรงต้นขาถ้าเรามีอาการหนัก ก็ใบรับรองแพทย์นะคะ มองไกลๆแล้วกันใบรับรองแพทย์ใดๆ ชื่อ เราคิดว่ามันจำเป็นมากๆ เพราะว่า เพื่อนเราไม่น่าจะพกกัน โอ้นี่ขนาดไม่มีมือถือนะ คือโคตรหนักอะหนักแบบหนัก เอ้ยเกือบลืม แมสคอม คือลูกช้างจะไม่มีสิ่งนี้ได้ไงใช่ปะ แต่ว่านี่ของเพื่อนนะ เพราะว่าของตัวเองอยู่ในตู้ แต่ใดๆคือเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเริ่ม vlog กันตั้งแต่ตื่นนอนเลยเนาะ ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าใครที่ตั้งใจมาดูคลิปนี้เป็น vlog จะได้เห็นบรรยากาศสวยๆงามๆหรือว่าแบบกิจกรรมแบบ fully นะคะ คือเราไม่รับประกันนะว่าเราจะสามารถทำหรือว่าถ่ายทำให้ได้จนครบนะคะ เนื่องจากปัญหาสุขภาพของเรา เราไม่รู้ว่าเราจะสามารถเดินหรือว่าร่วมกิจกรรมจนจบงานได้หรือไม่นะคะ แต่ก็พยายามจะ ทำให้ได้ที่สุด เพราะว่ามันก็มีแค่ปีเดียว ซึ่งเราก็อยากแบบร่วมกิจกรรมให้มันสุดๆ แต่ว่าถ้าไม่ไหวเนี่ย คลิปนี้ก็อาจจะจบ <laughs> ไม่ได้พูดเป็นลางนะ แต่แบบขอ พูดไปก่อนละกัน โอเค เจอกันพรุ่งนี้เช้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน อย่า ง่วงอ่ะ คือตึกไปอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเขาทำธุระก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรา มาเจอกัน
Moments later.
เวลา นี่นะคะเดี๋ยวจะต้องออกแล้วเพราะว่าเขานัด ตี 3:30คนดูตาดิคือแบบไม่ไหวละ ใครตื่นแล้วไปก่อนได้เลยค่ะ เราจะออกแล้วนะคะแบบดูสิหน้าตาเราสดใสไหมหลายคนพร้อมไหม ทุกคนพร้อมไหมคะเราไม่พร้อมคือคณะเรามันขึ้นประมาณ6 โมงแต่เขานัดตี 3:30แบบใด
ถึงคณะแล้วนะครับ
ขับรถมานึกว่าใส่ผิดชุด
สลิมมา
อีหัวส้มคนนึงบอกว่า
หัวแดง
นี่ค่ะคือการเรียงลำดับสี
ได้กินข้าวจนตี 4
ข้าวเช้าขนาดนี้
ปวดขี้ไหมคะ
เริ่มละ
เริ่มแล้วค่ะ ยัง
เป็นไรอะมึงอะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราพร้อมที่จะ ไปเลย
ไปด้วยง่วงไปละ ช่วยด้วยมันง่วงเกิน
เราจะมาทำตามที่รุ่นพี่บอกว่าให้เอาผ้าอนามัยสูตรเย็นแปะรองเท้า
สปอตไลท์ให้ตัวเอง
ผีหาวได้ด้วยวะ ผีหาวได้ด้วยเก่งอ่ะ มึงคือตอนเรียนไม่จริงจังเท่านี้กูว่านะ
นี่ค่ะจริงจังสุด
รู้สึกไงคะ
ไม่มีพัดลมไม่มีน้ำไม่มีกระจิกกระใจ ไม่มีแรง
รู้สึกไงคะเดินมาแค่ 1.001%
อยากไปเซเว่น
ไปเซเว่นน่ะอยากซื้อของกิน
รู้สึกไงคะเดินมา 0.000%
ยังไม่ขึ้นดอยอีกหรอ
รู้สึกอยากกลับบ้านค่ะคิดถึงแม่มากแม่คะแม่เห็นหนูในทีวียังคะแม่
อย่างแรกเลยจู่ๆไปกรีดให้เขาเขากลัว
อีคณะนี่เป็นเหี้ยอะไรเขาอย่างแรกเลยอีคณะนี่เป็นเหี้ยอะไร
ผีเข้าหรือเปล่าวะ
จะเป็นวันที่ทุกคนจะได้เป็นลูกช้างมช.แบบเต็มตัวรับการเดินทางในครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนกับเส้นทางในชีวิตมหาลัยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้ทุกคนช่วยเหลือกันดูแลกันจนถึงจุดหมายปลายทาง และในขณะนี้คณะการสื่อสารมวลชนกำลังเคลื่อนขบวนมายังบริเวณหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราแล้วครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะการสื่อสารมวลชนครับ
ช่วยดูด้วย มันไปเอา energy จากไหนมา
ใครป้อนข้อมูลอะไรมาแล้ว ก็ตอนนี้ครูบาค่ะ ช่วยหมูเด้งด้วย
เดินมาครึ่งชั่วโมงเพิ่งถึงครูบา เพื่อนหนู พ่อบอกให้มาเอาของฟรี โอ้โห
เต็มเลย
ตะกะตะกามอร่อยมากอร่อยมาก
เหยียบนะกูเหยียบนะ
จกจริงจกยัดไส้ แอมเจอ หัวใจ แอมตกบันไดเว้ยหมาตัวนี้
คนที่นั่งอยู่อาจจะยมแล้ว
นะคะ คนนี้เขากำลังอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เริ่มไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเปรี้ยวไปนู้นได้ไงวะ
มึงมานี่ได้ไงเนี่ย
One hour later.
ช่วยเพื่อนหนูด้วยค่ะ
แขนวะ
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ยไปแล้วช่วยด้วยโอ้ย
ครูบาช่วยหนูด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วย
กำลังจะตายเลย
ช่วยหนูด้วยค่ะ อีก6 กิโล คู่รัก
สาววายหยุดนะคะ ขอร้องค่ะ
รีวิวกระเป๋านะคะ
มลวิทย์
สู้หนึ่ง สู้สอง มึงอะ ทำไมต้องแรง โอ้ เปรี้ยวคืออะไรวะ
อะไรนะคะ อะไรไม่รู้แล้วนะ
อีชิดอย่าต่อย ขอร้อง ต่อยเลยอย่า
ระวังนะ
ขอบคุณนะขอบคุณมากขอบคุณมากไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย
ทางขึ้นไปกินข้าว
ขึ้นมาทำไมกินข้างล่างไม่ได้
แต่มันจะไม่เห็นนะคือมันจะไม่เห็นข้างหลังได้มันจะไม่เห็นด้านหลังแต่มันจะสบายใช่มันจะตึงๆหลังเลย
เราต้องทำขนาดนี้ไหม
เหี้ยมันช้าไอ้สัตว์
มึงไกลไปไหมอ่ะ
พี่ช้ากว่าเดิม
ดังอะไรสูงจังวะ
นี่นะคะ เราเพิ่งอีทข้าวไป
เอออิ่ม
ข้าวแข็งใช่ไหม
เออจะว่า กินไม่ได้
นี่นะคะ ไม่ขึ้นแล้ว ไม่ไหว
เย้
เราไม่ขึ้นแล้วนะคะ เราเป็นคิด
ไม่ขึ้นแล้ว เราเป็นคิด อันนี้คิด อันนี้คิดจริง
คิด
อันนี้คิดปลอม มึงทำไมหน้ากูไหม้ขนาดนั้นนะ
ผลประกอบการ
ดำขึ้นเกิด
นะ
แล้วหน้าผากขาวคืออะไรอ่ะ มึงทูโทนหนอหน้าผากขาวแต่ มึงหน้าผากขาวแต่หน้าตรงนี้ดำอ่ะ
กลับแล้วทุกคน ผลประกอบการ เสียงกู้ลงไปแล้ว
ไม่ตู้
สวัสดีครับ
ถ้าไม่เข้าจะ report
กลับแล้วไอ้เปรต
กลับไปนอนดีกว่า
แล้ว
ฟังเสียงสิคะ ถึงมอแล้วยังไม่ได้หยุดเดิน
ไปด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะ ถึงแล้วคณะที่ฉันรัก ไงคะ
ปลดล็อก skill limit ตัวเอง
Don't wanna ask you, I don't wanna wait.